สวัสดีครับ อยู่กับช่อง somtin chanel นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปที่ ใน
ตลาดปากน้
ใช่ วันนี้เราจะไปเที่ยวงาน
งานเจดีย์ปากน้ำประเพณีนะ
ใช่ เราไปเที่ยวงานเจดีย์ปากน้ำกัน คืนนี้เป็นวันที่คืนวันที่ยี่สิบสองนะครับ น่าจะเป็นคืนแรกของ
วันแรก
วันแรกของงานเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีเปิดไปแล้ว แต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะครับ วันนี้มีการเดินขบวนแต่เราไม่ได้ไปนะครับ เราไปทำงานไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปกันเลยนะครับ ตอนนี้เรามาถึงงานปากน้ำกันแล้วนะครับ ก็ คนเยอะมากเลย รถเราก็มาจอดไว้ตรงนี้นะครับ เป็น พี ซี เอส สีน้ำเงินเนาะไปดูคนเต็มเลยนะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเข้าไปได้ลึกแค่ไหนนะ เพราะว่าคนแน่นมากนะ ไป ไม่รู้วันนี้เราจะเข้าถึงข้างในหรือเปล่านะ เบียดกันมากเลย โอ้ร้านหอยทอด แรงทอดก็มีนะฮะ สามฝักห้าสิบบาท นี่ร้านทอดมัน นี่ไง อันนี้อะไร
ตอนนี้เราก็เข้ามาในงานแล้วก็เจอทางฮูลู
อันนี้ถังหูลู่นะฮะ โอ้โห ชุ่มๆเลยสีชมพู ไม้ละสามสิบห้าบาทนะฮะ สามไม้หนึ่งร้อย เป็นสตรอเบอรี่ข้างใน เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างโอ้ย ร้านนี้มีข้าวหลามด้วย สูตรสุโขทัย พรแม่ประเทืองนะ ก็ใครที่มีเด็กเล็กๆมาก็ลำบากนิดนึงนะว่ามาเที่ยวงานแบบเนี้ย เพราะว่าคนค่อนข้างแน่นนะครับ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนาะ ก็ คนก็จะเยอะเป็นพิเศษแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ช่วงนี้ยังปิดเทอมกันอยู่นะครับ เด็กๆนักเรียนก็ มาเที่ยวงานกันนะครับ ดูซิวันนี้เราจะได้อะไรไปกินนะฮะ ร้านนี้ขายทาร์ตไข่
เฮ้ยอยากกินห้าบาทเหรอ
ห้าบาทนะโอ้ยสิบชิ้นห้าสิบก็ปกตินะห้าบาทสิบชิ้นห้าสิบ เอออันละห้าบาท
ก็ดูคน
อันนี้ขายโรตีสายไหม ก็โซนข้างหน้านะจะเป็นของกิน
ไปฝั่งไหนอะ
ทุกๆปีนี้เท่าที่เคยเห็นก็จะเป็นไก่ย่างนะ มาทุกปีเลยโซนด้านหน้า โอ้ยออกมาถึงกันแล้วนะครับ อันนี้มาเจอกับร้านข้าวหลามแม่เล็ก มีขนมหม้อแกงด้วย
อย่าหลง
อันนี้หมูหวาน เนื้อเค็มนะฮะ หมูสวรรค์ โอ้ยดูร้านนี้คนเต็มเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวอยุธยา น่าจะมาจากแถวตลาดรถไฟป่ะนี่ โอ้โห คนเต็มเลย โอ้เข้ามาข้างใน คนบางนะเออแบบนี้นะก็ บรรยากาศกำลัง เดินเลย ไม่แน่นนะครับเมื่อกี้ทางเข้าแน่นมากๆเลย
เดินแทบไม่ได้
ใช่เดินแทบไม่ได้เลย โอ้ดูดูลีลาการ ย่างลีลาการย่างหมูสเต็ก เรามาเจออะไรเนี่ยเรามาเจอกบน้อย โอ้สมทบทุน กบน้อยครับกบน้อย อุ้ยขนมปังแลบลิ้น ครูต้อย อะไรเอ่ยอ๋อโดนัท
อันเดิม
เปียกปูนโดนัท
เอากล่องเดียวกล่องเดียว
เปียกปูนโดนัทญี่ปุ่นนะฮะ ก็มีนมสดฮอกไกโดขายด้วยขวดละสามสิบห้าบาท ใช้เนยทอดนะครับโนน้ำมัน
ตอนนั้นสมุทรปราการก็อร่อย
ชุดละเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมอ๋อ
ก็น่าจะไปกินย่าง
โอ้ร้านนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูปิ้งสิบบาท
เตี๋ยวลุยสวนนี่ไง
ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับโอ้โห น้ำปั่นก็มีนะ โอ้ยดูนี้ร้านหมึกย่าง ไส้ทอดไส้อ่อนนะฮะ โอ้ยนี่ร้าน น้ำลำไยสด อ่ะต่อไปเป็นร้านกะละแมแม่เกดนะฮะที่เพชรยังยืนเดี๋ยวดูคน คนรอกันน่ะ คนรอซื้อกันเลย โอ้โหคนเยอะ โอ้ยต่อคิวเลยนะ
เขาบอกกาละแม ปังเวอร์
โอ้คนต่อคิวซื้อกันเลยอ่ะ
แกงกะละแม เก้าเหรอ กิน
ก็ร้านไหนร้านดังคนเขาก็จะ มาต่อคิวซื้อเนาะ อันนี้ขนมปังเวอร์นะฮะ สินค้าเยอะนะ โอ้หน้าร้านกว้างมาก
ต่อกันเลยอ่ะ
ร้านนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เขา
อันนี้ร้านข้าวเกรียบเฮเดนะฮะ โอ้โหปีที่แล้วเราก็ต่อคิวกว่าจะได้กินนะฮะ ก็ดูคนสิฮะโอ้โหเต็มเลย
กล้องซุ่ม ซุ่มกล้อง
โอ้เยอะเลยเยอะเลยคน ก็ต้องรอจัดเป็นคิวนะครับกว่าจะได้
กี่แถว
โอ้ยร้านนี้ขวัญใจเด็กๆกล่องสุ่มมาอีกแล้ว ดูดูตุ๊กตาเป็ด เป็ดดูเป็ดเขาทำหน้านี่ เราทำหน้าหน้าบึ้ง
นี่ไง โอ้
ไป
ดูแล้วไปพอแล้ว
อ้าวตอนนี้เรามาเจอการจราจรหนาแน่นอีกแล้วนะฮะ ติดอะไรเอ่ยอยู่ที่หน้าร้านหมูยออุบลนะฮะ นี่
หอยนางรมมันยาว
คนคนคนเริ่มแน่นละ
หอยนางรม
เจ้าแม่ยำหอยนางรมเจ๊ดังใน ติ๊กต็อก นะหอยแท้ไม่เมือกไม่คาวเอ๊ะจะลองกินไหมเอ่ย ลองไหม
ลองไหม
โอเค
อะไรยังไม่ได้ตักเลยนะ เท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อยยี่สิบบาทจ้า เรา
แยก
แยกแยก
เดี๋ยวเราสั่งแยกไปยำเองนะฮะเดี๋ยวเราไปยำที่บ้าน
เขายำเอง
ใช่เดี๋ยวเราไปยำเอง ชุดละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะฮะ
ได้แล้ว
นี่ ได้ผักมาได้หอยนางรมมา ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อ โอ้เบียดเสียดกันไปนะฮะ อ้าวหลังจากที่เจอการจราจรหนาแน่นแล้วเราก็มาบางแล้วนะฮะ แสดงว่าเมื่อกี้ คนเยอะเพราะว่าเขา รอซื้อยำกันนะฮะ
อันนี้แครกเกอร์นมเหนียว
ก็ปีนี้เหมือนกับว่า ทางทางเดินอ่ะปีที่แล้วเขาจะมีเดินตรงกลางด้วยแต่ปีนี้อ่ะไม่มีเดินตรงกลางเนาะเขาจะเดินซ้ายเดินขวาแค่นั้น โอ้ร้านนี้ ร้านเด็ด อันนี้ร้านไส้กรอกไม้ละห้าบาท อุ้ยเจอร้านดังอีกแล้วอ่ะ ร้านอันนี้อะไร
ราชาปลาหมึก
ราชาปลาหมึก โอ้เราเคยใช่เราเคยซื้อไปแล้วปีที่แล้ว
พ่อเคยซื้อ
ปีนี้ต้องงดไว้ก่อนปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ เราไปหาร้านอย่างอื่นที่เราไม่เคยได้กินดีกว่า อืมหอมมากเลยร้านเกลือหอมอโรมาเนี่ยได้กลิ่นโชยออกมาหอมหอม โอ้ร้านนี้ร้าน นกกระทาย่าง มันมีร้านลูกชิ้นด้วยชิมฟรี ร้านนี้เขาบอกว่าชิมฟรีนะ
ทำไมน้าตามเหรอ
โอ้ร้านน้ำปั่น มีแตงโมปั่นนะครับ ถังหูลู่ก็มีนะครับ
อยู่ข้ามมานี่
โอ้ยตอนนี้เราเจอร้านดังอีกแล้วอ่ะ
ละลายุทธ
ชื่อร้านสลายุทธนะฮะอาหารญี่ปุ่นนะครับซูชิ burn ไฟเดี๋ยวไปดูก่อนเขา burn ไฟยังไงอ่ะมีไหม ชิ้นละสิบบาทสิบชิ้นแถมหนึ่งนะฮะ โอ้นี่ร้านยำหกสิบบาท
แม่ล่ะ
อุ้ยตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านขนมหม้อแกงกะละแมเขาย้อยเพชรเจริญยิ่งนะฮะโอ้โห คน เต็มเลย ไม่เห็นขนมหม้อแกงเลย
ไม่ ไม่กินสองชั้นมันก็ไม่มี
โอ้ยมาดูฝั่งนี้กันดีกว่าฝั่งนี้เราเห็นสินค้าด้วย หอมหมูทอดนมสด หอมจริงๆ เดี๋ยวเรามาเดินโซนข้างในนะฮะอันนี้เป็นทางลัดที่จะวิ่งไปศาลากลางนะ โซนนี้ข้างในก็จะมีพวก ร้านขายข้าวนะครับสุกี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมจีนนะฮะ ดูบรรยากาศข้างใน โอ้ร้าน โมโมไก่ทอดเกาหลีนะฮะ ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะ ร้านป้อนอาหารน้องแพะก็มานะ ดูอุ้ย ไม่ใช่แพะอย่างเดียวด้วย มีหมูด้วย โอ้โห โอ้ยมีแต่น้องหมู อ๋อน้องแพะอยู่ตรงนี้ น้องแพะอยู่นี่นะฮะ นอกจากแพะแล้วก็แล้วก็มีกระต่าย อ๋อมีกระต่ายอยู่นี่เดี๋ยวเราลุยกันต่อนะฮะ
ไม่อยากเล่นอ่ะ
น้องกินหมูย่างเกาหลีนะครับชุดละสามสิบเก้าบาท โอ้นั่งกินกัน ได้บรรยากาศนะโอ้โหเต็มเลย อ๋อเครื่องเล่นอยู่ตรงริมท่าน้ำนะ แล้วก็ร้านขายของกินด้วย เมื่อกี้ใครจำหน้างานได้บ้างครับตอนเราเข้างานอ่ะเราเจอกบเล็กนะฮะ ข้างในงานเจอกบตัวโตแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นพ่อกบ ตัวนี้เป็นพ่อกบเป็นราชาใช่อันนี้เป็นพ่อกบ
ได้ของไปด้วย
ข้างในมีเครื่องเล่นด้วย
รับรางวัลจ้าแจกไปครับเอ้ารอบนี้จบเลยนะพี่จ๋ารอบใหม่ไปกันต่อโอ้โหวัน
ดูสิ
เล่นกันต่อเล่นกันต่อครับ
โอ้โหดูไฟแลบเลย ไปแล้ว โอ้โห เดี๋ยวนี้อเล็กเป็นคนขับ คนขับรถไฟเลย อัญญาจะไปเล่นปลาหมึกนะฮะ
ยานอวกาศ
ที่อัญญาจะนั่งอะไร นั่งตัวไหนนั่งผึ้งเหรอ ไปไปไป โอ้ยเหมือนกันทุกตัว ดูสิ โอเค โอ้โหเขามี safety belt รัดให้ด้วย
มันนั่งได้สองคน
ใช่
ก็รู้สึก
ยกแล้วดูสิ ยกแล้วยกแล้ว
ที่อาทิตย์หน้าจะเล่นอันนี้
เอาคราวหน้าเล็กจะเล่นอันนี้เหรอ
ไปครับ
ไปเดี๋ยวเรามาเล่นเกมบิงโกกันนะฮะ
น้องแสดงจ๋าอะไรครับ
อะไรอ่ะดูไป
พร้อมยัง ไปแล้วนะลูกแรกเลขแรกหมายเลขแรกลูกแรกหมายเลขสี่
หมายเลขสี่
เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่
ไม่มีของอเล็กไม่มี
สี่แล้วไปต่อสี่แล้วไปกันต่อให้กันต่อที่หมายเลขเก้า
เลขเก้า
เบอร์เก้า
โอ้สะอาดสองอันเลยพ่ออ่ะโอ้ยเล็กได้แล้วอ่ะ
เก้า
พ่อยังไม่มีเลยอ่ะ
จากมาต่อไปกันต่อจากมาต่อไปกันต่อให้กันต่อที่หมายเลขสิบหก
สิบหกเฮ้ย
สิบหก
ได้แล้ว
สิบหก
มาแล้วหนึ่งนี่ไงหอเล็กสิบหก
สิบหกแล้วไปต่อจับต่อล้วงต่อให้กันต่อที่หมายเลขสอง เบอร์สอง
โอ้อเล็กโอ้โหอเล็กก็มีแล้วสอง
ส่งกันต่อจับมาต่อส่งกันต่อจับมาต่อให้กันต่อที่หมายเลขสิบสอง สิบสอง สิบสอง แล้วไปต่อจับต่อไปกันต่อให้กันต่อที่หมายเลข สิบ เบอร์สิบ เบอร์สิบ เบอร์สิบ
เบอร์สิบมีหนึ่งกับศูนย์
แล้วก็ยกมือ สูงสูงเลยจ้าบิงโก
โอ้ย
สี่มุมบนนะครับถูกต้องจ้าเป็นรางวัลใหญ่นะจ๊ะน้องจ๋าเลือกได้ทางร้านครับเอ้ารอบนี้จบจริงนะพี่รอบใหม่ไปกันต่อจ้า
ได้ไปแล้ว ไป
สู้ต่อสู้ต่อจ้ารางวัลใหญ่เอาให้ได้ครับ
ได้แล้ว
บิงโกเกมเล่นกันต่อเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่ง
ก็โซนนี้เป็นโซน
เล่นไปใกล้ๆนะปลาเอาไป
การละเล่นนะ
เอาไปหนึ่งตัวเห็นไหม
มีปลาโป่งบิงโกนะครับจับลูกโป่งก็มี
ง่ายๆเนี่ยปลาเอาไป สองตัวลูกก็ตัวเลยแต่อย่างนี้ได้รางวัลเลยลูกก็ตัวเอาไหม
ไปดูปลาโป่งมีไหม
ลองดูไหมลูกเดียวหกสิบแล้วเอาเอาไข่ไปด้วย
โอ้ยิงหนังกระติกก็มี
ใช่เหรอ ลูกก็ตัวพี่เล่นได้ปะได้ครับตรงไหนว่างเลยเทเลยพี่
ไปหมายเลขตัวแรกสิบเจ็ดค่ะ
ร้านนี้ร้านบิงโกอีกร้านหนึ่งนะฮะ
หมายเลขตัวแรกสิบเจ็ดนะคะหมายเลขตัวแรกสิบเจ็ดนะคะ
ร้านนี้ร้านใหญ่มากเลย
มีระวางค่ะพี่มีเบิ้ลวางเบิ้ลมีซ้ำวางซ้ำโอเคไหม ไปกันต่อหมายเลขตัวต่อไปใครไม่ทันเรามีขอนั่งด้านในก่อนนะจับจองที่ว่างก่อนเดี๋ยวจะไม่มีที่นั่งจับจองที่ว่างด้านในก่อนนะ
โอ้ฝั่งนี้ก็มี
อ้าวล้วงครับ
ร้านขาย
เฮ้ยล้วงจ้า
ขนมดังๆนะนี่เจ้าดังงานวัดกกกากนะฮะ
อย่าไปแอบดูอ้าวล้วงครับ นะฮะเออ เนี่ยล้วงหลังบ้านแน่ๆนะหมายเลขหลักเดียวตัวเดียวอะไร
อันนี้ขนม ร้านนี้ขายหม่าล่านะ
หมายเลขสาม หมายเลขสามเป็นโอ้ จบเกมหมายเลขสามครับ
ร้านนี้ร้านหมี่ไก่ฉีก
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อ่ะจะนั่งไหนจ๊ะ
ก็สำหรับวิดีโอพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานปากน้ำนะครับ เป็นงานศาลากลางเป็นงานประจำปีจังหวัดสมุทรปราการเนาะก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ โอ้ย วันนี้เป็นคืนแรกของงานนะครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีครับ